สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและ รักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับผมไม่ได้ไปต่อนกกับทีมงานครับเพราะว่ามีภารกิจ นะครับในช่วงเช้านะครับผมก็เลย ถือโอกาสพักผ่อนนะครับสักวันหนึ่ง นะครับแต่ก็ มาไล่นกเหมือนเดิมครับพี่น้องครับตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงนะครับสี่โมงเย็นพอดีแล้วครับ ก็มาใกล้ๆบ้านครับพี่น้องครับนะ ฝั่งนั้นก็จะเป็นภูเขาสวนกวางนะครับเนี่ยนะครับอยู่ฝั่งบ้านผมอยู่ตรงนี้ครับ นะเลยมาฝั่งนี้ นะครับอากาศก็โอ้โหนึกว่าจะหมดแล้วนะฝนนะครับวันนี้มีครึมๆมานะครับแต่เมื่อเช้านี้แดดนะไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมีพายุหรือเปล่านะครับเนาะ วันนี้ผมเอามามาฝึกก็คือ เจ้าคำแคนนะครับผมเจ้าคำแคนยังไม่เคยเข้าพระเนียดสักครั้งนะครับวันนี้ผมเอาออกมาไล่นะครับครั้งแรกนะครับผมครั้งแรก นะครับเอายังไงก็ ไม่รู้ว่ายัง มีนกเยอะอยู่เหมือนแต่ก่อนหรือเปล่านะครับแต่ก่อนเคยมานานแล้วนะครับผมน่าจะช่วงรู้จักกับพ่อบัตรใหม่ๆเลยครับพี่น้องครับ บริเวณนี้นะครับก็พอจะมีนกอยู่นะตอนนั้นนะครับ แต่ณตอนนี้ก็ประมาณโอ้ไม่ได้มาประมาณสามปีแล้วมั้งครับนี่จุดเนี้ยนะครับ สามปีสี่ปีได้แล้วครับผมนะจุดนี้ไม่ค่อยมานานๆมาทีเพราะว่าทางมันจะ มายากนิดนึงครับผม อ่าโอเคครับขออนุญาตพรางพระเนียดแล้วก็ อ่า ขึ้นนกก่อนแล้วกันนะครับจะเป็นอย่างไรครับรอชมรอดูแล้วกันนะครับจะขันหรือเปล่าครับสำหรับเจ้าคำแคนนะครับ ครับโอ้โห ขันโยน ไม่กี่คำครับพี่น้องครับ บินเข้าร่วมเลยครับ เพราะว่านกมันอยู่ป่ามัน ตอนนี้ยังไม่เห็นนกป่านะครับ แต่คูแล้วล่ะเมื่อกี้เห็นกระโดดอยู่แต่ว่า พอดีผมไปเอากล้องแล้วทีนี้ไม่รู้ว่าอยู่จุดไหนครับนกป่า อ่าได้ยินเสียงเสียง สู้กับนก เจ้าคำแคนอยู่ครับน้องครับ ถ้าแบบนี้ ถ้าแบบนี้ปล่อยเลยครับ ไม่จัดจ้านครับนกป่าไม่จัดจ้าน เนิบๆครับนก เป็นอย่างไรครับออกครั้งแรกเลยนะครับเนี่ย ต้องคอยดูคอยระมัดระวังครับผมถ้านกป่าจัดจ้านนี่คือ ไม่ไหวครับจะต้องปล่อย ไล่ออก ยังไม่เห็นนกป่ากระโดดนะครับตอนนี้ ใส่ต้นใหญ่ๆไว้ก่อนนะครับพี่น้องครับเพราะว่า กลัวแบบนั้นเนาะ <laughs> นกป่าอัดนะครับ ทราบเหมือนกันว่าอยู่จุดไหน ครับผมไปย้ายครับ ย้ายจากต้นใหญ่นะครับลงมาต้นเล็กครับพี่น้องครับ เพราะว่านกป่ามันไม่ ไม่จัดจ้านเท่าไหร่ครับพอจะ พอฟัดพอเหวี่ยงอยู่ครับพี่น้องครับ นะ แต่นกป่ามันมันมันมีคารมอยู่ครับนก นะ ตอนนี้เจ้าคำแคนก็โอ้ไม้สองเข้าท่าครับพี่น้องครับ อ่าไม้สองก็พอวางปุ๊บก็ขันเลยครับพี่น้องครับ อ๋อ ลองดูครับลองดู ตอนนี้นกป่าก็ยังไม่มาครับยังอยู่แถวๆนั้นแหละครับผม ลงกินแถวป่ามันนั่นแหละ นะครับ ตอนนี้เจ้าคำแคนก็ ดึงอยู่ครับพี่น้องครับไม่รู้ว่านกป่าอยู่ไหนนะครับ เอาโอเคครับเดี๋ยวรอดูครับ ครับตอนนี้นกป่าอยู่ต้นใหญ่ครับพี่น้องครับ ไม่รู้ว่าจะลงหรือเปล่านะครับจะลง ต้นเล็กหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เจ้าคำแคนน่าจะดึงอยู่ครับผมได้ยินว่าแว่วนะครับ ตอนนี้ครับ ยังไง ยังดึงอยู่ครับ จะสนใจหรือเปล่าครับจะสนใจนกเจ้าคำแคนหรือเปล่านกป่า ครับก็ เอานกลงแล้วครับพี่น้องครับอ่า โอ้โหครับรู้ อย่างนี้นะครับรู้ว่านกมันไม่จัดจ้านอย่างเงี้ยก็คือ ใส่ต้นเล็กตั้งแต่รอบแรกแล้วครับผม อ่า ผมนะครับใส่ต้นตอนแรกไม้แรกใส่ต้นใหญ่ นะครับเพราะว่าเซฟไว้ก่อนนะครับไม่รู้ว่านก จุดนี้มันจะนั่นหรือเปล่าจัดจ้านหรือเปล่าแต่ผมว่านกมันเข้าแน่นอนนะนะครับเพราะว่าต้นไม้มันไม่เยอะครับมันเข้าร่วมแน่นอนแต่ว่าเราไม่ทราบว่ามันจะ จัดจ้านหรือเปล่านะครับเนาะ ผมก็เลยเซฟนกก่อนครับตอนแรก ฮะ พอมา เห็นนกป่าทำแล้วก็โอ้อย่างนี้ นะครับ ปล่อยให้อัดกันได้ <laughs> สุดท้ายนกป่าครับมัน อ่ามันลงไปข้างล่างหมดแล้วครับพี่น้องครับลงไป พุ่มเต็มเลยครับแถวนู้น นะครับมันมาไหมครับเมื่อกี้มันมา นกอ่าเจ้าคำแคนก็ อ่า นั่นใส่ครับผม เรียกใส่แล้วก็บินลงไปข้างล่างครับนะ แสดงว่านกไปกินมาจากข้างบนนู้นนะครับแล้วก็แถวนี้แล้วด้วยครับแถวนี้แหละข้างบนนะครับแล้วก็ ลงไปที่นอนนะครับผม อ๋อโอเคครับผมก็ไม่อยากเข้าไปใกล้ครับกลัวมันดิ้นครับ นะ ก็เดี๋ยวเอาลงมาเดี๋ยวเอาลงมาดูนะครับต้นนะครับเนาะ ขออนุญาตนกลงครับครับก็เอานกลงนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ เจ้าคำแคนนะครับถือว่า ประทับใจครับพี่น้องครับผมไม่ค่อยดิ้นมากครับ นะถือว่าใช้ได้เลยนะครับย้ายอ่าเนี่ยนะครับต้นที่สองนะครับตรงนี้นะครับ อ่าถ้าวางต้นนี้ก็ผมว่ามีลุ้นนะครับตั้งแต่ไม้แรกเนาะ อ่าเพราะว่าไม้แรกนะครับผมวางนะครับต้นต้นมันใหญ่เกินนะครับแต่ว่าผมก็เซฟนกอะเนาะ อ่ากลัวแบบว่าเจอตัวจัดจ้านก็ต้องได้ไล่ออกเหมือนเดิมนะครับเนาะ อ่าพอดีนกป่ามันไม่จัดจ้านครับผมก็เลยย้ายนะครับมาใส่ต้นนี้เลยนะครับถ้าเป็นนกต่อก็ขึ้นต้นนี้อย่างเดียวครับเพราะว่าต้นนั้นมันใหญ่เกิน นะครับเนาะ สำหรับเจ้าคำแคนวันนี้ก็ถือว่า ประทับใจครับพี่น้องครับอ่า ออกครั้งแรกนะครับ ก็ถือว่านกเป็นนกเสียงเล็ก นะครับอ่าคล้ายๆเจ้าอุบลนะครับผมนะ ก็ ยืนเหยียบหางตัวเองครับผมนกยังไม่เคยนะครับนกยังไม่เคยเข้าพเนียดนะครับผม <laughs> เอา อ่านี่นะครับเหยียบหางตัวเองนะครับ <laughs> เออ เข้าพเนียดครั้งแรกก็ถือว่าขนาดนี้ก็ โอเคครับมีแววนะครับมีแววแล้วล่ะนะครับผมอ่าก็เป็นกำลังใจให้กับอ่าน้องๆนะครับที่อ่า ฝึกนะครับฝึกนกใหม่ นะครับเหมือนผมนี้ก็ให้ใจเย็นๆครับผมไม่ต้องรีบนะครับผมอ่าถ้าเห็นท่าไม่ดีว่านกป่านะครับอัดนกใหม่เราจนเกินไปครั้งแรกก็ต้องไล่ออกนะครับแต่ถ้าแบบว่าอ่ามันไม่สู้นะครับหรือว่ามันเถียงแบบไม่ต้องแบบอ่าอัดหนักอย่างเงี้ยก็ปล่อยเลยครับนะเหมือนนกตัวเนี้ยวันเนี้ย นะครับถ้ามันมาเนี่ยถ้าเกิดมันเหยียบคือจะเอาเลยนะครับจะปล่อยให้อ่า เจ้าคำแคนนี่จัดเลยนะครับเพราะว่า นกป่ามันไม่จัดจ้านอะไรมากมายนะครับเนาะแต่นกป่าตัวนี้มีคารมแบบเนิบๆอยู่ครับ นะแต่ว่ามันไม่เร็วนะก็เป็นใจมือใหม่ทุกท่านนะครับที่กำลังฝึกนกเนาะก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันครับผมเช่นเคยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามนะครับกด กระดิ่งมาทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมเอ้า อะไรครับนี่ เห็นนกป่าเหรอ <laughs> ค้างหรือเปล่าหรือว่าเห็นนกเห็นนกป่ามั้งครับนี่ เรียกเฉยเลย เอาสิ โอ้โห เอาโอเคครับผมไปก่อนครับสวัสดีครับ